ชีวิตต้องมีธรรมะ อานิสงส์การหล่อพระประธาน หนึ่ง เกิดในตระกูลสูง ได้ฐานะอันสูงส่ง เพราะได้บูชาบุคคลผู้ควรบูชา สอง มนุษย์และเทวดาเคารพ เพราะหล่อพระให้คนกราบไหว้ ยกใจมหาชนให้สูงส่ง สาม มีปัญญาเป็นเลิศ เพราะทำบุญใหญ่ที่ประกอบไปด้วยปัญญา สี่ อายุยืนยาว เพราะบุญนี้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ห้า เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ เพราะสร้างเหตุแห่งความเจริญในพระพุทธศาสนา หก รูปร่างงดงามสง่า เพราะได้หล่อลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน สามสิบสอง ประการ เจ็ด ตัดรอนวิบากกรรมเก่า จากหนักเป็นเบา จากเบาเป็นหาย ร้ายกลายเป็นดี แม้ตายก็ไปดี แปด ละโลกแล้วไปสู่สุคติ สวงสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติ ลาภยศ สรรเสริญสุข อธิปไตย เก้า ได้เกิดเป็นมหาเศรษฐี พร้อมด้วยโภคทรัพย์สมบัติมากมาย เพราะบุญในพระพุทธศาสนา สิบ เข้าถึงพระธรรมกาย บรรลุมรรคผลนิพพาน และเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมได้โดยง่าย